จะบอกว่าฉันฉันอยากได้ iced coffee แต่มันมาอย่างนี้
เอ่อเขาพี่เพนเขาจะสั่ง iced coffee นะคะ หรือกาแฟเย็นที่ที่มีไอติมอะนะคะ แต่เขาเอาเป็นกาแฟเฉยๆมาให้ ก็เลยต้องสั่งไอศครีมที่เป็นรสกาแฟเพิ่มค่ะ
เอามารวมกันเองใช่ไหม แต่มันก็ยังถ่ายขึ้นไม่ได้สูง
ตรง Rathaus Ulm นะคะ อืมมีไฟลุกด้วย นั่งตอนค่ำๆนี่โรแมนติกมากๆเลยค่ะบรรยากาศดีมากตอนค่ำๆนะ
แต่เขาก็
ดินเนอร์
แต่เขาก็ปิดนะกะจะมานั่งดื่มกาแฟกัน
ก็โอเค
เนี่ยค่ะ ร้านกาแฟที่แนะนำนะคะ นั่งตรงนี้แล้วก็จะเห็นเออ เราก็จะเห็นเราก็ขึ้นมาสูงอยู่นะคะ ชั้นที่สี่เราก็จะเห็นยอดโบสถ์ เห็นธรรมชาติตรงโบสถ์ แต่วันนี้เขาก็ปิดนะคะ แต่เขาก็ อนุอนุญาตให้ถ่ายรูปได้ เดี๋ยววันหลังค่อยมานั่งกันเนาะแม่น้ำทิพย์ แนะนำนะคะ วิวสวย โอเค
มาถึงมาถึงตอนห้าโมงเย็นนะคะ
อ่ะฮะ
Die Öffnungszeit acht Uhr dreißig, geschlossen siebzehn Uhr. Hast du gehört?
อ่ะฮะ Ja aber nicht verstanden กันไม่เข้าใจ พูดภาษาไทย
เอ่อเวลาเปิดทำการแปดโมงครึ่ง
อ่ะฮะ
เวลาปิด ทำการห้าโมงเย็นค่ะ
แต่ว่าพนักงานเขาก็ยังอยู่นะตัวเอง
ก็มานั่งพักทานกาแฟกันค่ะ ก็เป็น กาแฟนะคะ กาแฟของพี่เพนแล้วก็ Latte Macchiato ของแม่ทิพย์นะคะ
เมื่อไรหน้ากากจะเปิดแล้วคะหนู ออโต้ไปเอาไอ้นั่นมา
มาค่ะ มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ
พี่ดื่มได้ไหมเนี่ย ดื่มได้นะ
เขามีช้อนให้ค่ะคุณ
ไม่เอาอาจจะทำเหมือนตัวเอง อร่อย
เขามีช้อนตักให้เดี๋ยว เดี๋ยวชิมกาแฟ เออเดี๋ยวชิม
อร่อยตัวเอง
ชิมไอติมกาแฟนะคะ
เนื้อละเอียดมาก ที่นี่เป็นร้านอิตาลีใช่ไหม
อืม อืม
นะ
อร่อย
นัว เอาให้ก้อนหนึ่ง
โอ้ยเยอะเกินแมว แค่แค่
แม่แม่
<laughs> เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวกินเรื่อยๆแล้วเราหมดเลยหมดเลย
เดี๋ยว คนบอกไม่เอานะคะ เดี๋ยวเขาดูนะคะ
อืม
อยากใจสั่นพาไปขึ้นไหมน่ะ
อืม
จุดชมวิว
ใจสั่นมากตอนนี้ก็มานั่งพักกันนะ มานั่งพักให้หายใจสั่น
ถ้าเป็นคนอีสานก็ต้องรับขวัญแล้วเนี่ย
อืม อืม อร่อยอ่ะ ไอติมอร่อย
อืม ประเดี๋ยวของเธอ
มาค่ะเพื่อนๆ มาทานไอศครีมกันค่ะรสกาแฟนะคะ อันนี้ก็กาแฟ อันนี้ก็เป็นลัตเทอร์มาชาโตนะคะ มาดื่มกาแฟกันค่ะ
ฝั่งไหนอะที่เธอกินไปเมื่อกี้เนี่ย
ยะ
อ๋อ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทันต่อเหตุการณ์ นี่
หนาว
ย้ายจากร้านกาแฟ เอ่อ ร้าน เอ่อ คือร้านเดียวกันน่ะ น้ำทิพย์ก็อยากนั่งข้างนอกเป็นไงอะคะ
หนาวมาก อยากเปลี่ยนบรรยากาศ
กาแฟ นั่งดื่มกาแฟ แต่ว่าตรงนั้นเขาร้องเพลงเหมือนของอะไรตัวเอง เราจะไปดูเขาหน่อยไหมหรือไม่ต้อง
ไปเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเราก็เดินผ่านตรงนี้
อืม